สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Team GO Home นะครับ ตอนนี้ทีมก็เพิ่งมาถึงสถานที่ที่เราจะถ่ายกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบ ชิลๆหน่อยเนาะเพราะว่าตอนที่ผมถ่ายเนี่ยมันอยู่ในช่วงวันหยุดนะครับ ก็ รถที่จะพามาดูเนี่ยก็จะเป็นเจ้าคันนี้ครับ Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate ครับ เดี๋ยวมาดูว่าเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับก็มาอยู่กับเจ้า Isuzu MU-X นะครับ เป็นตัว Ultimate สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น รุ่นเมื่อก่อนก็จะเป็นรุ่นท็อปและ Ultimate เขาก็เปลี่ยนเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ ที่แปลว่าตัวท็อปสุดของทาง MU-X เขานะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ายังจะเป็นตัวก่อนที่จะปรับในเรื่องของ อี ซี เอ็ม นะครับ ตัวควบคุมเนาะ อ่า ก็เป็นเปลี่ยนแบบใหม่ เป็นแบบ เป็นแบบ multi-core นะครับ เหมือนที่เขาบอกนะว่าทำให้รถแรงขึ้นนะครับ แต่คันนี้เป็นตัวเดิมนะ ก็คือเป็นยังใช้คำว่าเป็นตัว สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ แต่ว่าไอตัวที่มันเป็น Max Force เครื่องยนต์เดียวกันเนี่ย เขาก็เปลี่ยนชื่อเป็น Max Force อ่า ตัวอันนั้นก็เป็น สามจุดศูนย์ Max Force เนาะ รายละเอียดรายรถอะไรเงี้ยไม่ต่างกันเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแค่การปรับในเรื่องของเครื่องยนต์ซะมากกว่า ไม่เกี่ยวกับบอดี้ข้างนอกข้างในอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้เนี่ยเราจะพาแค่ดูอย่างเดียวนะครับ การขับจะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันไม่ต่างอะไรเลย ล้อยี่สิบเหมือนกันอะไรเหมือนกัน มันแบบมันมันไม่มีต่างในเรื่องของการขับขี่นั้นแล้วก็จะไม่พาไปลองขับนะ เออแต่พามาดูว่าเจ้าคันนี้มีอะไรบ้าง มาเริ่มที่กระจังหน้ากันนะครับ ก็จะเป็นแบบเป็นแบบสีออกเงินเงินนะครับ แต่เบากล้องไม่มีนะ ตัวที่มีกล้องเนี่ยจะอยู่แค่ตัว อาร์ เอส อย่างเดียวนะครับ E อ่าโลโก้ Isuzu นะครับ ตัว อาร์ เอส จะมีกล้องหน้าทุกรุ่นนะครับ สองจุดสอง ก็มี สามจุดศูนย์ ก็มี สามจุดศูนย์ ขับสี่ก็มีนะครับ ขับสองก็มี มันมันก็มีหมดแหละ อ่ะ เซนเซอร์เนี่ยหน้ามีเซนเซอร์สี่จุด แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ มันเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีช่องของ Air Curtain นะครับ ก็ไอ้ลมมันก็เข้าตรงนี้นะ เป็นช่องจริงด้วยนะประเด็นของ Isuzu สุด สุดยอดเลย นะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ อืม ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ แอล อี ดี เฮ้ย ก็โอเคนะ ส่วนของล้อนะครับ ก็เป็นลายใหม่นะครับ มันจะมันจะดูแบบหรูหน่อยนะครับ เป็นไอซ์เนี่ยจะแบบดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อ ยี่สิบ นะครับ ขนาดอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ยางเป็น Bridgestone Dueler นะครับ บันไดข้างก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าที่มันดูแบบมันจะขาวๆหน่อยคือฝุ่นนะฮะ ไม่เกี่ยว <laughs> นะครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีดำนะครับ มือเปิดก็สีดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี keyless นี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นโครเมียม นะครับ ดูตรงนี้สิ เดี๋ยวผมถอยก่อนนะ <laughs> นี่เฮ้ยก็มันก็ดูดีนะ อืม คือตัวนี้มันจะมันจะเป็น trim ที่แบบดูหรูขึ้นมา เมื่อเทียบกับ อาร์ เอส ไอ จะเป็นแบบมันจะแบบดูสปอร์ตอะไรอย่างงี้นะครับ นี่ เปิดมาปุ๊บ นี่ เป็นน้ำมันดีเซลเนาะเออแต่จะไม่มี AdBlue นะ ถึงจะเป็นยูโรห้าแล้วก็ตามนะครับ ก็ถังน้ำมันเนี่ยความจุอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะครับ ก็จะเยอะกว่า ส่วนของ Isuzu D-Max นะครับ มาดูส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ก็จะเหมือนเหมือนกับพวกตัว อาร์ เอส นะครับ ก็คือไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี คือมันได้แบบเนี้ยทุกรุ่นย่อยเลยนะ นี่นี่ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ไฟเบรกก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟถอยจะอยู่ด้านล่างนะ แล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ย เซ็นเซอร์จะมีอยู่ สี่ จุดนะครับ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ตรงนี้นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์กลางระหว่างเนี้ยเป็นเซ็นเซอร์ที่อยู่ใกล้รถเวลาเรา แต่ว่าผมทำไม่เคยได้สักทีนะฮะ เนี่ย อ่ะได้ก็ได้ <laughs> ทำได้ก็ได้ อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นพับเบาะนะครับ เดี๋ยวพาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่ามันดึงไม่ขึ้นนะมันต้องมันต้องดึงตรงบริเวณนี้ แต่ที่ราบก็เป็นประมาณนี้ พอเป็นเอาเบาะขึ้นมาปุ๊บก็น่าจะเหลือประมาณนี้นะ ก็ยังพอมีที่อยู่ มีไฟส่องให้อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ ไฟฟ้ากดได้เลย ส่วนของข้างบนเนี่ยจะมีส่วนของเสาครีบฉลามนะครับ ก็เป็นเสาอากาศครีบฉลามนะครับ แล้วก็มีราวหลังคาให้นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ เปิดประตูมา เอาขึ้นได้เลยนะ เนี่ยผมผมผมมือเดียวผมยังทำผมทำได้แล้วเนี่ย อ่ะ นี่ ลองเข้ามาดูนะฮะ ลองไหนๆก็ไหนๆแล้วลองนั่งนิดหน่อยดูแล้วกัน นี่ครับ ก็ เป็นประมาณนี้นะครับ ลองนั่งดูนะฮะเดี๋ยวนะ มันต้องแบบยังไง นี่ เนี่ยนั่งเอาจริงๆนะนั่งก็นั่งโอเคอยู่นะ อืมเบาะแถวหลังเนี่ยเดี๋ยวแถวที่สามพอนั่งได้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแอร์ตรงนี้นะครับก็คือเราก็ต้องเปิดที่ข้างหน้านะครับอ่ามีแอร์สองนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้นะครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับแต่ว่าไม่มีพวกช่องเสียบอะไรเลยนะน่าจะไม่มีนะ อ่า ไม่เพราะว่าไม่เห็นเลยนะในส่วนของที่ เข็มขัดเนี่ยตรงนี้ปรับระดับไม่ได้นะมันก็ไม่ มันก็ไม่น่าปรับได้แหละ <laughs> มันมันไม่ใช่ที่นั่งสำคัญเท่าไหร่เมื่อเทียบกับด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยปรับได้เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนของเบาะแถวสองกันต่อนะครับ นี่ครับอ่าก็พับแล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็สามารถปรับเรื่องของ นี่ได้ปรับเอนได้นะนี่มันก็จะเอนประมาณนี้นะครับโอ้ก็เอนกว้างอยู่นะอ่าแล้วส่วนของพนักพิงเนี่ยก็บริเวณประตูเนี่ยผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะชื่อคัฟเฟอร์อะไรสักอย่างที่ที่มันเป็นแบบมันก็มีความใกล้เคียงกับสีเดิมสีน้ำตาลเดิมนะมีความใกล้เคียงกันเดิมนิดนึงนะอันนี้เป็นแบบไม่ใช่ออโต้นะอ่าเป็นไฟฟ้าส่วนของ Ambient Light นะครับ นี่ต้องปิดเป็นนี้ถึงจะเห็น Ambient Light นะครับเป็นสีขาวสีนี้สวยมาก <laughs> ผมชอบนะอ่าแล้วมีที่ยึดเวลาเราขึ้นรถอะไรอย่างงี้ก็จับตรงนี้ได้นะครับอ่าเบาะ ก็หนังอะไรอย่างงี้ก็โอเคอยู่นะอืมแต่เนี้ยเดี๋ยวเป็นงนะ เอ้ย เอหมดเลยแต่ว่าวางแก้วมันจะเป็นไงเนี่ยเวลามันวางแก้วมันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะอืมเออแต่ว่าถ้าเราปรับให้มันนี่นิดนึงก็น่าจะวางได้แต่ผมว่าแบบอันนี้ก็วางได้เหมือนกันนะเออไม่หงนะแล้วก็จะมีส่วนของที่เกี่ยวอันนี้นะฮะจะมีที่เกี่ยวถุงแกงนะฮะสี่โลนะครับ อ่ะช่องไอช่องปลั๊กหายไปแล้วนะอ่าแต่ว่ามีช่อง ยู เอส บี ซี นะครับสองตำแหน่งนะครับช่องเอกสารมีให้ คู่หน้าเลยนี่ก็เป็นไฟนะ แล้วก็หมุนพัดลมอะไรอย่างนี้แต่ต้องไปที่รถอันนี้ก่อนนะฮะ นี่ไฟติดตรงนี้นะครับอ่าที่จับนี่ให้นะครับมีให้แค่สี่ตำแหน่งมีโอ้โหแบบคือแบบที่จับนี่ก็ <laughs> เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ว่าไปนะครับไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อครับ นี่นะครับ ส่วนของเบาะเนี่ยอ่าก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันมี ambient light เหมือนกันนะครับแล้วก็กระจกออโต้แค่คนขับนะอ่าเราก็สามารถเลื่อนเบาะได้ นี่
แล้วก็เบาะคนนั่งเนี่ยก็เป็นปรับไฟฟ้านะ
อ่าเบาะก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยถึงจะไม่มีคำว่า Coolmax แล้วก็ตามนะแต่ว่าก็ยังเป็น Coolmax อยู่นะครับเขาให้ตัดออกตัดโลโก้ออกแค่นั้นแหละส่วนของแดชบอร์ดนะครับก็พวงมาลัยก็เป็นประมาณนี้นะครับขึ้นมานั่งดีกว่าขออนุญาตไปปรับเลนส์วายอ่าแล้วขึ้นอื้อ นี่ประมาณนี้ครับแล้วก็เหยียบเบรก กดปุ่ม start นี่หน้าจอมาตรวัดเนี่ยขนาดเจ็ดนิ้วนะครับก็ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของเข็มน้ำมัน วัดรอบอะไรงี้นะ ปกตินะครับ นี่สามารถดูได้ว่า พวกรายละเอียดต่างๆระบบความปลอดภัยองศาอะไรนี้ก็สามารถดูได้นะครับ นี่ นี่สามารถดูได้พวก เอ ดี เอ เอส นะครับก็ในเรื่องของเตือนออกนอกเลนนะครับลืมพวงมาลัยกลับอันนี้ อี แอล เค เป็น Emergency Lane Keep นะครับ อาร์ ซี ที บี อันนี้น่าจะเป็น อาร์ ซี ที บี เลยนะนั่นเบรกให้นะครับ กดปิดปุ๊บนี่มันจะบอก อาร์ ซี ที บี Rear Cross Traffic Braking หรือเปล่าจำไม่ได้ละ อ่าถ้า A A จะเป็น A จะเป็นเตือน Blind Spot แล้วก็เตือนกันชนด้านหน้านะครับ นี่องศาอะไรงี้อ่าตอนนี้ก็เป็นการตั้งค่าในเรื่องของล็อกประตูฝาท้ายไฟฟ้ารีโมท engine start อะไรงี้นะครับ เนี่ยถ้าสมมติถ้าเราจะ นี่มันตั้งค่าได้หมดนะว่าเป็นแบบ ออโต้หรืออะไรงี้ ส่วนหน้าจออะไรเงี้ยก็เหมือนกับตัว อาร์ เอส นั่นแหละครับก็ไม่มีอะไร นะครับนี่จอเก้านิ้วนะครับห้องเสียบอยู่บริเวณนี้นะครับเป็น ยู เอส บี ซี นะกล้องถอยนี่ก็เป็นประมาณนี้ครับมีแค่กล้องถอยนะแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันกระจกเป็นแบบออโต้นะครับนี่จะมีช่องเก็บแว่นตาครับแล้วก็ไฟนะครับ แล้วก็มีไฟ ambient light ตรงนี้นะเป็นแสงสีขาว ambient เล็กน้อยนะฮะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ส่วนของนี่กระจกอ่านี่จะเป็นไฟสีส้มนะ แต่ไม่ใช่ แอล อี ดี เด้อ นี่ นะครับ ห้องเก็บของจะไม่มีนะนี่จะเป็นเป็นบุ บุหนังได้จริงแทนนะครับแล้วก็ นี่ที่เก็บของนะครับ ระบบความปลอดภัยอะไรมีให้เหมือนกันนะครับอุปกรณ์ความปลอดภัยไฮเทคมีให้หมดเลยเหมือน อาร์ เอส ทุกอย่างนะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็จะมีส่วนของระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับแล้วก็เตือนออกนอกเลนเนี่ยมันก็ดึงกลับให้แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนอ่ะก็มีมาให้เราที่กดปุ่มนี้นะครับพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยบอกเลยว่า เบาขึ้นมากนะครับเบาขึ้นจริงๆอันนี้ยอมรับเลยว่ามันเบาขึ้นจริงๆนะครับอ่าเกียร์นะครับก็เป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับเป็นหก speed นะครับตัวนี้ เหมือนกันนะครับกับตัว Max Force นะครับมีส่วนของ Parking Sensor นะครับ Auto Start Stop นะครับ Traction Control ครับแล้วก็มีส่วนของระบบช่วยลงในทางลาดชันนะครับ Power Rate มีมีช่องวางของนะครับก็วางโทรศัพท์อะไรนี้ได้นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ Auto Hold ช่องวางแก้วนะมีห้องเก็บของนะครับก็มีให้พนักพิงก็เป็นหนังสีเดียวกับตัวรถอ่าวัสดุพวกนี้ก็เป็น soft นะครับ นี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับ Paddle Shift มีให้ประมาณนี้นะครับ ส่วนของภายในรถนะครับของเจ้า Isuzu MU-X คันนี้นะครับ แล้วถ้าพูดในเรื่องของการนั่งอะไรเงี้ยครับ ก็เอ้ยก็นั่งสบายนะ มีกระชับมันมีตรงปีกนี่ก็กระชับอยู่นะอ่าแต่แต่แต่ว่าตัวนี้เสียดายหน่อยไม่มีด้านหลังนะครับไม่มีด้านหลังอยากให้เพิ่มมาจริงๆอ่ะด้านหลังอืมรู้แหละว่ามันมันไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะเพราะแต่ว่าอยากก็อยากให้มีเนาะอืม เพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถที่มาจากโรงงานเดียวกันเขามีนะครับ อืมด้านหลังเออเป็นอะไรที่จำเป็นมากนะถ้าแบบเราขับรถไกลอะไรอย่างงี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไป ดูส่วนของฝากระโปรงกันดีกว่า กดตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็มีช่องเก็บของนะครับ มีเรื่องของ ปิดไอ้คนอยู่ใกล้ฝาท้ายนะครับ เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็ ดี พี เอฟ นะครับ ก็รถยูโรห้ามีแล้ว แล้วก็แอร์หลัง อ่ะช่องวางแก้วก็มีให้เหมือนเดิมนะครับ ลืมพูดไปเลย อ่ะกดดับปิดประตูไป ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับก็คือฝากระโปรงของเจ้า Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate คันนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ อี ห้า คือเป็น Euro ห้า นะครับ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power อยู่ในตัวนี้นะครับ แต่ยังไม่ใช่ Max Force นะครับ แต่ต่างในเรื่องของ อี ซี เอ็ม เนาะ ไอ้ถ้าตัว Max Force จะเป็นแบบ Multi Core แต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ทราบรายละเอียดว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ส่วนของ นี่ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเตอร์เลยนะ <laughs> ครับกองเขม่านะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับ กับแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะนะครับ ก็สภาพห้องเครื่องอะไรงี้ก็เหมือนกับตัว อาร์ เอส หมดเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ไอ้พวก อี ห้า นี้เราดูจากรหัสในนี้ได้นะครับ ก็จะบอกละเอียดชัดเจนอยู่นะ ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Isuzu MU-X ตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ พาดูกันประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ครับขอบคุณทางบริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลล์จำกัดนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Team Go Home นะครับ อันนี้ก็อยากฝากจริงๆนะ เพราะว่าเอออยากดูอะไรนี้ก็บอกเรากันได้นะ ว่าแบบเอออยากดูรถคันนี้อยากดูอะไรอย่างนี้นะครับ ยอดดูช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่คนไม่กด Subscribe เยอะมาก คนที่ดูส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้กด sub นะ อืมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องน้องเล็กคนนี้นะครับ ก็อยากดูคันไหนบอกได้เลย พาดูเท่าที่ดูได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมก็ขอตัวไปก่อนนะสวัสดีครับ